ครับ สวัสดีครับผม Chet Channel นะครับ เดี๋ยวเรามา เขียน โครงสร้างกันเลยนะครับ เขียนแบบแปลนทาวน์เฮาส์บ้านที่เราจะทำนะครับ เป็นบ้านเรา เรา เขียน แปลนไว้สำหรับ วางงานระบบก็คือวางตำแหน่งพวก สวิตช์ดวงโคมนะครับ ตำแหน่งปลั๊กอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดมันไม่เหมือนกับที่เขา พวกสถาปัตย์ที่เขาเขียน ซึ่งรายละเอียดเขาจะมีเยอะ เราเขียนเพื่อที่จะวางตำแหน่งโคมไฟนะครับ แสงสว่าง เพื่อที่เราจะได้ดูว่าที่เราวางนั้น <coughs> มันครบถ้วนดีไหม มันครบถ้วนหมดที่เราตามความคิดเราที่เรานึกคิดอยู่ในหัวของเรา เราก็จะดึงลงมา พอเราเราดึงลงมาใส่ตัวแบบ เราก็จะเห็นว่าตำแหน่งที่เราใส่เนี่ยบางทีมันอาจจะห่างไปเยอะไปเราสามารถตัดออกได้ลบออกได้ ก่อนที่จะนำไปติดตั้งจริง เราก็เอามาโปรยไว้ในแบบคำว่าโปรยหมายถึงว่าวางตำแหน่งตามที่เราต้องการไปก่อน ว่ามันเยอะไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราคิดอยู่ในหัวสมองเรานี่บางทีมันอาจจะคิด มองภาพอาจจะไม่ละเอียดมากนัก เพราะฉะนั้นไอ้แปลนที่ผม แนะนำที่เพื่อนให้เพื่อนๆเขียนนี่คือเขียนเพื่อเพื่อที่จะวาง งานระบบเท่านั้น คือวางตำแหน่งดวงโคม ตำแหน่งสวิตช์ตำแหน่งปลั๊กนะครับ แนวท่ออะไรพวกนี้นะครับนั้นรายละเอียดมันจะไม่เยอะเหมือนของการเขียนก่อสร้างนะครับ จริงๆแล้วแบบพวกนี้ถ้าเราไม่เขียนเนี่ยถ้าสมมุติว่าผู้รับเหมาเขา มาทำให้เราเขาอาจจะต้องมีแบบพวกนี้ซึ่งเราสามารถขอแบบแปลนที่เขาเขียนด้วย AutoCAD เรียบร้อยแล้วของโครงสร้างเนี่ยเรามา ขอมาเพื่อที่จะวางงานระบบก็ได้นะครับ แต่นี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆทำเพราะว่าให้เพื่อนๆทำบ้านของตัวเองนะครับ คือให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่า บ้านเราเนี่ยประมาณเนี้ยเราจะใส่โคม เยอะมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองจุดประสงค์นะครับ เราจะไม่ไม่ไม่ลง detail คือเราไม่ได้ลงรายละเอียดเหมือนงานสถาปัตย์นะครับนั้นบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ คลิปที่แล้วที่ผมแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักมาตราส่วนหรือสเกลที่เราจะ เขียนแบบแปลนเพื่อที่จะวางงานระบบนะครับ ซึ่งแนะนำเพื่อนๆไปแล้วว่าแล้วแต่ใครจะใช้ สเกลแบบไหน คือสเกลหนึ่งต่อร้อยหรือสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าหรือสเกลต่อห้าสิบแล้วแต่ความเหมาะสมบาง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 คนเพื่อนๆอาจจะใช้แบบหนึ่งต่อห้าสิบเพราะถ้าหนึ่งต่อร้อยเนี่ยถ้าสังเกตดูนี่มันจะเล็กไป แต่ว่ามันสามารถวางได้ครบถ้วนทั้งถือทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองแต่ว่าสมมติถ้าเพื่อนๆบอกว่ามันเล็กไปอยากได้สเกล หนึ่งต่อห้าสิบเราก็แยกชั้นไปได้ชั้นล่างก็แผ่นหนึ่งแต่เราไม่ได้วางแบบแนวแนวนอนอย่างนี้ เราอาจจะเป็นวางเป็น แนวตั้งอย่างนี้เป็นชั้นหนึ่งเพื่อมันจะได้เห็น ชัดขึ้นภาพใหญ่ขึ้นอย่างนั้นก็ก็ได้ครับสามารถทำได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับทีนี้ผมมาแนะนำในการเขียนเราจะเริ่มเขียนเสาก่อนครับ นะครับว่า เสาเราก็เราจะเริ่มเขียน ยังไงก็คืออันดับแรกเพื่อนๆต้องรู้ความยาวของตัวบ้านของเนื้อที่ที่เราจะปลูกบ้านเนี่ยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ระยะห่างของเสาเนี่ยมันมันห่างแต่ละเสานี่เท่าไหร่อาจจะดูจากด้าน ด้านยาวมีกี่เสาด้านกว้างมีกี่เสานะครับแล้วเราจะได้ลงแบบแปลนถูกนั้นเรามาเริ่มเริ่มเขียนกันเลยนะครับแรกเรามาวางกรอบก่อนครับกรอบอของกระดาษก่อนอันนี้ผมใช้กระดาษ เอ สี่ นะครับการวางกรอบกระดาษก็ให้ห่างจากกรอบกระดาษ สัก ห้ามิลก็ได้ นะครับ เพื่อทำกรอบก่อนห้ามิลหรือเซนแล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกถ้าเซนก็ได้มันจะมีเนื้อที่ ขอบผมเอาเซนเซนคูณเซนก็แล้วกันนะครับ รอบรอบกระดาษนะครับถ้าใครถ้าใครสามารถเขียน AutoCAD ได้ก็แป๊บเดียวครับวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วนะครับกรอบที่เราจะใช้ อ่ะมันจะก็จะได้กรอบประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้ ทีนี้เราก็มา แบ่งครึ่งของ ตัวกรอบตัวนี้นะครับ อ่ะตีไว้สิบเก้าเซน มันอยู่ตรงกลางกระดาษ เวลาเขียนแบบอันนี้เราก็ลาก เส้นลูกน้ำไปก็ได้ครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ แบ่งครึ่งนะครับ ยี่สิบเจ็ดเซนซึ่ง ก็ได้กึ่งกลางกระดาษทีนี้เรา เริ่มจัดทีนี้ เหมือนผมยกตัวอย่างทาวน์เฮาส์บ้านผมมันจะมีทั้งหมดนะครับถ้าเพื่อนๆดูแต่ละชั้น มี ด้านละสามเสา สามเสานะครับ ด้านยาวก็สามเสาด้านกว้างนี่ก็สามเสานะครับเราก็จับกึ่งกลาง นะครับเสา เสาแรก เราก็จับกึ่งกลางไปก่อนเลย ถ้าสมมุติว่า หนึ่งต่อร้อยมันเล็กไปเพื่อนเพื่อนอาจจะใช้หนึ่งต่อ ห้าสิบก็ได้ นะครับหนึ่งต่อห้าสิบ เพราะนั้นเสากว้าง สามสิบเซน นะครับ สามสิบเซน หนึ่งสองสาม สามสิบเซน เสากึ่งกลางก็คือเสาเราเสาตัวนี้ก่อนเป็นกึ่งกลางนะครับต่อไประยะเสาสเปซที่ ที่ความกว้างนะครับ นะเราเอา ความกว้างออกมาเท่าไหร่ สองเมตรหกสิบนะครับ ครับกว้างเราดูจากตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาด้านนี้นะครับ เสาจาก center เสาถึง center เสาสองเมตรหกสิบ ห้า นะครับ สองเมตรหกสิบห้า เราก็ดึงเลย นี่สองเมตรนะครับสองเมตรห้าสิบ สองเมตรหกสิบ สองเมตรหกสิบห้า center เสามันก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ สมมุติว่าผมเอาเร็วๆนะครับผมอาจจะไม่วัดสเกลก็คือเอาประมาณ สองเมตรหกสิบห้าเสา นี่หนึ่งเสาฝั่งนี้ ฝั่งนี้สามเมตรสามสิบห้า นะครับสามเมตรสามสิบห้า หนึ่งสองสามสามเมตรสามสิบห้าอยู่นี่ นี่ center เสาอยู่นี่นะครับ แล้วก็ เขียนเลย นี่คือตำแหน่งเสา อ่ะด้านนี้เราก็จะได้ละ นะครับ เราใช้ สเกล นะครับ หนึ่งต่อห้าสิบ ต่อไป ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ยาวไปก็คือด้านนี้นะครับ ห้าเมตร นะครับเราก็วัดไป นะครับ ห้าเมตร center เสาห้าเมตรจะอยู่ตรงนี้นะครับ center เสาห้าเมตร เราก็ทำรูปเสาไว้เลยครับ ก็เหมือนกันทีนี้ ตรงนี้ สองเมตรหกสิบห้าแล้วก็ สองเมตรหกสิบห้า center เสามันก็จะอยู่ประมาณนี้ เราก็ขีดลายไว้เลย ครับ อันนี้เราก็ขีดลายไว้เลยครับ ประมาณนี้ อันนี้เสา นะครับ ทีนี้เราตั้งชื่อเป็นก็เรียกว่า circuit line เพื่อไว้สำหรับเรียกนะครับว่าอันนี้เป็น line A อันนี้เป็น line B ตัวนี้เป็น ที่หนึ่ง นี้เป็นลายลายที่สองเวลาเราเราเรียกเสา circuit เราก็เขียนก็ก็จะเขียนว่า circuit line A ขีดหนึ่งนั่นหมายความว่า line A ขีดหนึ่งคือเสาตัวนี้ชื่อถ้าเป็นเสาตัวนี้ก็ circuit A line ที่สองนะครับ ก็จะไว้สำหรับอ้างอิงนะครับ ต่อไป นะครับเสาที่สาม เสาที่สามมาฝั่งนี้นะครับ สามเมตรห้าสิบ นะครับสามเมตรห้าสิบ เสาก็อยู่ตรงตรงนี้นะครับสามเมตรห้าสิบ นะครับ ฝั่งนี้ สามเมตรห้าสิบเหมือนกัน ลายนี้สองเมตรหกสิบห้า นะครับ ขีดลายไปเลยครับ ทีนี้ center ของเสา เราก็ได้เสาอีกใบอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น circuit ที่ สี่ นะครับ A B C นะครับ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเราก็ขีดเลย ตรงนี้ ตัวนี้ความยาวสามเมตรสามห้า สามเมตรสามห้า ทำลายไปเลยครับอันนี้สกิตที่ลายที่สาม ครับ อันนี้ก็ เตอร์เสาตรงนี้ก็เสาอีกตัวหนึ่ง นะทีนี้เราได้ เสาบ้านนะครับ ครบละ ของแปลนชั้นหนึ่งนะครับอันนี้เราก็เขียนว่า แปลน ชั้น ล่างหรือชั้นหนึ่งก็ได้ครับ นะครับสเกล หนึ่ง ต่อห้าสิบหรือเขียนเป็นภาษาไทยก็ได้สเกล หนึ่งต่อห้าสิบนะครับ อันนี้คือชั้นล่างเราก็จะได้เสาแล้ว ตามที่เรา กำหนดไว้ตามที่แบนแปลนบ้านเราที่เราเขียนไว้นะครับมันก็จะใหญ่หนึ่งต่อห้าสิบอันนี้ก็ที่ผมเขียนไว้คือหนึ่งต่อร้อยแต่ผมหนึ่งต่อร้อยของผมนี่คือเขียนทั้งล่างทั้งบน นะครับเป็นอยู่ในแผ่นเดียวกันกระดาษ เอ สี่ ซึ่งมันค่อนข้างเล็กนิดนึง แต่เราถ้าดูในในโปรแกรม AutoCAD มันขยายได้ย่อได้แต่นี้ผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ แผ่นชั้นล่างก็อยู่ประมาณนี้แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ต้องไปจับสเกลเอา ตาม ที่เพื่อนๆเขียนอันนี้เราก็ใส่ระยะให้มันหน่อยนะครับ ระยะที่เราเขียนตรงนี้ ระยะ มาถึง center เสานะครับ ห้าเมตร ห้าเมตร ครับระยะตรงนี้สามเมตรห้าสิบนะครับจากนี้มา นี้ สามเมตรห้าสิบนะครับ ฝั่งนี้ เราก็ใส่ระยะให้หน่อย ตรงนี้สองเมตรหกสิบห้า ตรงนี้ สามเมตรสามสิบห้าถ้าเรา on scale เราเขียนตามสเกลอันนี้สองเมตรหกสิบห้ามันก็จะได้ สองเมตรหกสิบห้านะครับตามสเกลที่เราเราใส่สเกลนะครับตรงนี้ห้าเมตรนะเพื่อนๆดูห้าเมตร อ่ะ ก็ห้าเห็นไหมฮะสเกลมันก็จะได้ห้าเมตรตามที่เราดึงตามสเกลแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆบอกว่าไม่ไม่ไม่ต้องใส่แบบบ้านๆใช้แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ก็ได้ครับใช้ถ้าใช้แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอ่ะสมมุติว่าเราใช้แบบลูกทุ่งเราไม่ต้องอะไรมากนะครับเราเขียนเป็นแบบบ้านเพื่อจะวางโคมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเราก็ขีดกรอบเลยขีดด้วยมือมือนะครับไม่ต้องไปอะไรมากครับ ขีดไปเลยครับ ขีดกรอบก่อนตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะสมมติว่าเหมือนกับอันนี้ผมดูจากอันนี้ผมก็วางเลย center ขีดเลย อันนี้ก็ ด้วยมือเอาครับกะประมาณเอาอันนี้ก็ อ่าเสากลางเราก็ใส่เลย อ่านี่หนึ่งเสาเขียนด้วยมืออ่าฝั่งนี้สามอ่าฝั่งนี้มันสองเมตรหกสิบมันก็จะอยู่ใกล้ๆหน่อยนึงเราก็กะประมาณเอา อ่าฝั่งนี้มันสามเมตรกว่ามันก็จะ ห่างจากตรงนี้หน่อยนึงเราก็ เขียนไปเลยครับด้วยมือ นะครับอันนี้เวลานี้เราก็ต้องใส่ระยะเอาข้างบนอันนี้ ข้างบนมันยาวห้าเมตรเราก็ใส่เลย ตำแหน่งเสานะครับ ครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สองเมตรหกสิบ สองเมตรหกสิบก็กลับประมาณเอาประมาณนี้นะครับอีกเสาหนึ่งแล้วก็ขีดลายให้เขา ฝั่งนี้สามเมตร สามเมตร สามห้า ครับอยู่ประมาณนี้ ครับมาลายด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ความห่างของเขาอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับสามเมตรห้าสิบเราก็ใส่เลยประมาณนี้ นะครับความห่างเท่ากันอันนี้ ก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ขีดเส้นลาย นะครับ เราได้ครบหกเสาแล้วนะครับต่อไปก็ เรามาเขียน circuit line นะครับอันนี้ ลาย A เหมือนเดิมนะครับ ลาย B นะครับ ลาย C นะครับส่วนหัว ลายที่หนึ่ง ลายที่สอง ลายที่สามนี้เราเขียนตัวบังคับเลยครับบังคับความยาว ความยาวจากเสา A มาเสา B ห้าเมตร เขียนไปเลยนะครับจากลาย circuit B มาหา C นะครับ เสา C สามเมตรห้าสิบเราก็เขียนเลยนะครับด้านบน circuit A ลายที่หนึ่งถึงลายที่สอง ลายที่หนึ่งถึงลายที่สองยะ สองเมตรหกสิบห้า ลาย A circuit ที่สอง ถึงสามนะครับเราก็เขียนเลย อันนี้ความยาว สามเมตรสามสิบห้า เราก็จะได้ เสาครบหมดละแล้วระยะอะไรเราเราก็ใส่ให้หมดแล้วบังคับหมดแล้วนี่คือเราไม่ได้ on scale แต่เราเขียน ความยาวบังคับว่าแต่ละเสามันห่างกันเท่าไหร่นะครับ เนี่ยชั้นสองก็ทำเหมือนกันเพราะว่าเสามันเสาเดียวกันมันก็ทะลุขึ้นข้างบนนะครับทำเหมือนกันเพื่อที่เราจะเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาวาง ผนังว่าผนังไหนเป็นผนังทึบเป็นผนังฉาบตรงไหนมีประตูนะครับตรงไหน มีกระจกบานเลื่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเรารู้รายละเอียดพวกนี้เนี่ยเราก็จะได้วางท่อถูกถ้าตรงไหนมันจะเป็นกระจกบานเลื่อนเราก็ไม่สามารถวางตำแหน่งท่อหรือพวกสวิตช์ปลั๊กลงไปได้นะครับเราวางได้เฉพาะ ที่เป็นผนังที่เขาก่อด้วยอิฐมอญหรืออิฐทนไฟนะครับซึ่งเราจะฝังข้างในอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายคลิปหน้าอีกทีสำหรับคลิปนี้ผมให้เพื่อนๆลง รายละเอียดเรื่องตำแหน่งเสาไปก่อนนะครับพอได้ตำแหน่งเสาชั้นบนชั้นล่างแล้วเดี๋ยวเราก็มาลงเป็นผนังนะครับพอลงผนังอะไรเสร็จแล้วเราก็มาลงดวงตำแหน่งโคมนะครับตำแหน่งสวิตช์ตำแหน่งปลั๊กอะไรพวกนี้นะครับก็คือลงไปทีละขั้นตอนในการทำนะครับว่า ตำแหน่งโคมเวลาเราลงเราก็โปรยไปก่อนคำว่าโปรยในที่นี้ก็คือลงไปก่อนลงตำแหน่งตามความต้องการเพราะว่าอันนี้คือผมออกแบบให้ให้สำหรับ บ้านของเราใช้เองนะครับเอาเอาตามความพอใจของเรานะครับแต่ว่ามันต้องมีหลักการนิดนึงว่าความห่างมันห่างไปไหมเรามาดูว่าเอ้ยบางทีเราใส่แล้วมันมันไม่ได้ระยะเราขยับได้เราแก้ได้ในแบบแต่ว่าถ้าของจริงเราไปติดตั้งเสร็จแล้วเจาะไปเจาะฝ้าอะไรหมดแล้วเนี่ยแล้วเรามาแก้เนี่ยมันแก้ได้แต่ว่ามันมันมันทำให้เกิดความเสียหายต้องไปอุดรูโป๊แล้ว พวกยิปซัมอะไรมันเสียหายแต่ถ้าเราแก้ในแบบก่อนก่อนที่เราไปลงมือทำเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับในนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอน สำหรับขั้นตอนเขียน ตัวเสาพวกเซกิตอะไรระยะตรงนี้เนี่ย ผมจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วคลิปหน้าผมก็จะมาลงตำแหน่งพวกกำแพงและประตูหน้าต่างต่างๆนะครับทั้งสองชั้นสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะ เพื่อนๆพอจะเข้าใจหลักการนิดหนึ่งว่าเวลาเรา เขียนแบบแปลนของเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยเอาอะไรเป็นหลักนะก็เป็นเสานี่นะครับเสาเอาเสาเป็นหลักก่อนนะครับในการวางแปลนแล้วก็บอกระยะอะไรพวกนี้ก่อนบอกสกิดลายเรียบร้อยเพื่อที่จะอ้างอิงนะครับ ซึ่งผมว่าทุกๆคนทำได้เพื่อนๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ยากเพราะว่าเราเราเขียนแบบแบบ on scale ได้ที่ ใช้สเกลวัด ก็ใส่ใส่ได้หรือแบบไม่ใช้สเกลไม่ใช้แบบสเกลเราใช้ ตัวความยาวบังคับเอาว่าระยะแต่ระยะมันระยะเท่านี้พอไปหน้าจริงๆเราก็วัดตามระยะที่เราใส่ ตามนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ